รถโดยสาร VIP เป็นรถที่ทางบริษัทขนส่งจำกัด ได้ออกแบบเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารเพิ่มขึ้น นอกจากนี้ทางบริษัทขนส่งจำกัด ยังให้บริการด้านเช่าเหมารถสำหรับใช้เดินทางท่องเที่ยวเป็นหมู่คณะ แบบครอบครัว แบบประชุม แบบทัศนศึกษา สัมมนาตามสถานที่ต่างๆ มุ่งเน้นด้านความปลอดภัย สะดวกสบายให้กับผู้บริการเป็นสำคัญ
สำหรับรถที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับก็เป็นรถเขาเรียกว่ามาตรฐาน 4กไก่นะครับคือเป็นรถปรับอากาศแบบ VIP 2 ชั้นนะครับซึ่งขนาดเบาะนั่งเนี่ยก็จะใหญ่นะครับสามารถปรับเอนนอนแบบเกือบราบนอนได้เลยนะครับสำหรับที่เป็นมาตรฐานพิเศษนี่ก็คือเราจะมีเบาะนวดในระหว่างการเดินทางมีห้องสุขภัณฑ์ไว้บริการก็มีอุปกรณ์ส่วนควบตามกฎหมายกำหนดนะครับไม่ว่าจะเป็นถังดับเพลิงนะครับค้อนกรีดกระจกค้อนทุบกระจก
หากสนใจบริการของบขส.ติดต่อได้ที่ 1490 ส่งของจองตั๋วทัวร์เหมาทั่วประเทศ สอบถามได้ตลอด 24 ชั่วโมง บริษัทขนส่งจำกัด ขนส่งความสุขทั่วไทย